ซื้อยำซื้อยำ ไม่ค่ะ
ไล่สด
พอค่าพอค่า ถ่ายไปโลอ่ะ มึงแน่ยำยำปูม้า เป็นแต่แซ่บพี่น้อง คนรอเต็มเลยมึงแน่โอ้ยหลายบ่แซ่บบ่แซ่บคนรอเต็มเลย คนรอเต็มเลย
ไปถ่ายหน้าร้านแล้วเนี่ย
อืมถ่ายหน้าร้าน
ถ่ายหน้าร้านแล้ว
เดี๋ยวมาถ่ายหน้าร้านเพิ่นก่อน นี่ อยู่ข้างบิ๊กซีเด้อพี่น้อง อยู่ข้างบิ๊กซีเด้อข้างบิ๊กซีอัน บางบอนเด้อนี่นะนี่นะเบอร์โทรเพิ่นก็ โทรมาได้เลย แน่คนคนรอนะคนรอหลายขนาดเลยพี่น้องมันนะ คนรอหลาย ตอนนี้กำลังลื่นฟ้ามึงแน่มึงแน่มึงแน่
อ่า
ยำปูม้า แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอามาแน่ลูกค้ายืนเป็นแถว นี่ได้แล้วก็ยังมาสามคนก็ยังอีกสองถุงวันนี้ได้ผู้หนึ่งแล้ว
สามโมงจะคลองกันดิ
นั่น แม่นยังเหลืออีกสอง
ที่ไม่เป็นบ่าได้คน
ลืมมองเจ้าของ
เรื่องห้องเจ้าของก็เป็น
เออลืมของเจ้าของ ทางเจ้าของเอายำมา
หมูยอ
ดำหมูยอเกือบเป็นว่าว่ายำแหนมอีกแล้ว <laughs>
เอาเขาขึ้นนักกูมูอ่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซื้อยำเด้ออยู่อัน หลังบิ๊กซีอยู่ข้างๆบิ๊กซีล่ะ
เขาตา
เบิ่งเบิ่งพ่อค้าเพิ่น พี่เขาตาเพิ่น <laughs> อันนี้ยำกระโพด ยำกระโพดเลยเนาะเออยำกระโพด
ยำกระโพดก็แสบได้ยาย
บ่
แสบก็ยำหมูยออยู่
ยำกระโพดเป็นแต่แซ่บอยู่เลยนะ ลอย ลอย ปลา
เขาเนี่ยหน่อยก็เป็นแต่แสบไว้
เออเป็นแต่แซ่บ เข้มข้นขนาดเลย
อีสาคนเนาะ
อืม
อีสาคนกินกับอะไรแน่เนาะ
แมน อุตสาคนกินกับบากิ๊ก
อีกยังไง
คุณสามี
ใช่
ร้านนี้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ดีแล้วยำ
แต่เราสิตักใส่ของเลย
โว้ ป้าเครื่องปรุงเพิ่น
เออ
เครื่องใส่เพิ่น ยอดเลย
คุณอะ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แต่ว่าหกสิบบาทแต่หลายเด้
ป้าเออ
คุณอะใส่กุ้ง
โอ้
โอ้ย
กุ้งก็ต้อง <laughs>
หกสิบห้าสิบกว่า
อันนี้มามาทันมามาห้องห้องเจ้าของแล้วบัดนี้ ชื่อยำ หมูยอเกือบมันว่ายำแหนมอีกแล้ว
ฮะ จะแยก
เออ
ก็แยกหมูยอน้ำบ่
เอออันนี้อันนี้ยำข้าวโพดจ้า ได้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังเหลือของเจ้าของบัด
ว่าพ่อหนูคงมากินยำหมูยอ
มากินยำ
ยำแหนมบ่นะ คนละแหนมหาแหนม
หาแหนมบ่เจอ
คนบอกคนบอกผิด
บ่ผิด
จะหมูยอเราจะมาเรียกแหนม
หาแม่ค้าพ่อค้า แม่ค้าพ่อค้า
บ้าน
ลูกค้า
เสียบ
ลูกค้ารอเต็มเลยร้านนี้เขาเจ้าขาย
เข้มข้น
แซ่บแซ่บเนี่ยป้ามาเนี่ย
พูดอะ
น้ำมันโอ
เอ้ อพูดแก่ได้ปะ
ป้า น้ำลายไหล <laughs>
กูลังเลย
น้ำลายไหลเลย
บ่ขัง
โอ้
เอาข่าวรำคาญซุ่มนี้แล้ว
ไป บ่ใครไหนว่าเรียกว่าไปไง
แถวนั้นเราไปแล้วอ่ะ
ตัวอะไรทางก่อน อ๋ออย่าลืม อ๋อ ใช่นะยังจำได้นะว่าขายังยัง
เออ
ต้องจำแต่ว่าคำท่านบ่ได้เขาก็ถามได้นะ
แหมได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้แล้วเรียบร้อยแล้วของเฮา นี่ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า ยำแหนม เอาอีกแล้วยำแหนม <laughs> จ้า นี่เด้อหน้าร้านเพิ่น หน้าร้านเพิ่นโอเค